สวัสดีครับ พบกับเด็กหลังห้อง EP 2นะครับ วันนี้เรามาเที่ยวจังหวัดชลบุรีนะครับอำเภอเมือง สถานที่เที่ยวก็ไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ ก็คือตอนนี้จะเป็น บางแสนนะครับ เราเดินทางกันวันศุกร์ ออกจากบ้านมาประมาณสัก2 ทุ่มนะครับ ค้างหนึ่งคืน มาถึงก็ที่นี่ก็ประมาณสัก3 ทุ่มนิดๆ3 ทุ่มหน่อยๆ มาถึงที่ก็ เก็บ เอาของลงจากรถเราก็ตรงมาที่นี่เลยนะครับผม หาดวอนนะครับข้างหลังผมก็จะเป็นบรรยากาศ ทะเลยามค่ำคืนนะครับ นั่ง ฟังเสียงคลื่น ก็มีความสุขไปแบบหนึ่ง สองข้างทางนะครับ ลักษณะอาหารนี่ก็อย่างที่เห็น มีทั้งกุ้งย่าง แล้วก็ น้ำอัดลมลูกชิ้นทอด เดิน เก็บฟุตเทจ ไม่มีหลับไหลครับที่ชลบุรี 24 ชั่วโมง เป็นร้านหอยนางรม อาหารทะเลนะครับ หลักๆ 80% แล้วก็คละเคล้ากันไปนี่ ปลาหมึกย่าง นะครับ ปลาหมึกช็อต ช่วงนี้รถสวยๆรถแต่งจะเยอะนะครับ เพราะว่าเขามีงานแข่งรถกันที่บางแสน แล้วก็เป็นกุ้งเต้น โจ๊กก็มีครับ
ครับเข้าบ้านไปคุยเอง วันนั้นยังไม่ได้คุยกันยังไม่รู้เรื่องกัน
รถเยอะนะครับ
คืนนี้
ที่บางแสนเขามีงานกันนะครับ มีงานแข่งรถ ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่รถแข่งที่เห็น ลักษณะร้านก็หน้าตาจะคล้ายๆกันนะครับปลาหมึกย่างส้มตำ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตลาด วันนับปาร์ค ทีนี้ก็ เวลาประมาณสัก4 จะ 5 ทุ่มแล้วนะครับ ก็ คนที่มาเที่ยวตลาดก็เริ่มทยอยกลับแล้วค่าจอดรถ50 บาท คือวันนี้ผมมาช้าไปนิดนึงออกจากบ้านก็2 ทุ่มแล้ว ก็ต้องรอภรรยาเลิกงานนะ ครับถนนต้องระวังนะครับรถเยอะครับ
แต่ตอนปกติอะคันเก่า
ขนาดตลาด จะคล้ายคล้ายๆถ้าตาคล้ายตลาดซิกเกด้าแล้วแต่จะไม่ใหญ่ขนาดนั้น มันจะมีสองฝั่งซ้ายนี่จะเป็น ร้านอาหาร ประมาณนี้ ผมจะไม่ได้เข้าไป ถ่ายให้ดูอะไรมากนะครับก็จะคล้ายๆเหมือนพวกตลาดรถไฟศรีนครินทร์นะครับ ลักษณะอาหาร ประมาณนี้ครับ ฝั่งนู้นจะเป็น เสื้อผ้า ด้านหลังเป็นที่จอดรถนะครับที่จอดรถก็รถยนต์คันละ50 บาทแต่มอเตอร์ไซค์ผมไม่แน่ใจ ลองข้ามไปดู เดินต้องระวังนิดนึงครับรถค่อนข้างเยอะ นี่เป็นเสื้อผ้าไปเลย ตอนนี้จะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมไปเลยครับล้วนๆเลย
เดินวนสามรอบทำไมอ่ะเจ็บก้นไง นั่งแล้วมันนั่งนานๆแล้ว
นะครับ ผมถือว่า ชลบุรีก็เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ แต่ของไม่แพงนะครับถ้าสำหรับผม ราคา ไม่แพงมากครับ ไม่ได้ชาร์จเยอะ แบบเวอร์วังอลังการเท่าไหร่ มีห้องน้ำไว้บริการ ก็ตอนนี้ตลาดเริ่มเก็บแล้วนะครับเพราะ ตอนนี้จะ5 ทุ่มแล้วลักษณะ ไม่มีอะไรครับสองฝั่ง ขายรองเท้า แต่ส่วนใหญ่ ที่เข้ามากันนะจุดนี้ก็คือจะมาเน้น ร้านอาหาร ตาม ข้างทางข้างฟุตบาทมากกว่านะผมมองว่าก็จะดูมีสีสันแต่แล้วแต่คนชอบนะครับถ้าชอบแบบไหนก็กินแบบนั้น ชอบทานไหนก็กินแบบนั้นไปครับ ก็ริมหาดคนก็ยังเยอะอยู่นะครับวันนี้ก็ ถือว่ายังค่อนข้างหนาตานะครับ เขาก็จะซื้อกันแล้วก็นั่งกิน ริมหาด ก็อยู่บนขอบไม้ ถ้าอยู่บนขอบปูนแล้วก็มีเป็นเหมือนเป็นปูนแท่นให้กิน คนก็ยังเยอะอยู่นะครับ ก็นั่งกินไป หาเครื่องดื่มเย็นๆมานั่งกินนั่งคุยกันสังสรรค์ตามภาษาเพื่อนฝูงครับแล้วก็คนมาเที่ยว ซ้ายมือนี้น่าจะเป็นร้านอาหารใหญ่เลยครับ เอา เป็นร้านใหญ่แล้วครับมีดนตรีสด ก็ขออนุญาตจบ รีวิวแต่เพียงแค่นี้นะครับหาดวอน เดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนกันเดี๋ยวมาเจอกัน อีกทีหนึ่งนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับเด็กหลังห้อง EP 2นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ โซซีรีสอร์ท ครับ
สวัสดีคร
ดูบรรัยากาศรอบๆครับผมโซซีรีสอร์ท
บ ไป ไปด้วยไปด้วยไปไป ป๊า
ครับผมโซซีรีสอร์ท
ป๊า
ขอถ่ายคลิปก่อนแป๊บนึง โซซีรีสอร์ทจะอยู่ในจังหวัดชลบุรีนะครับ
สวัสดีครับ
นั่นคือหาดวอนภา
บ๊ายบาย
บางแสนนี่เองจากกรุงเทพมาประมาณ 80 กิโล 1 ชั่วโมงนิดๆขับมาเรื่อยๆบรรยากาศดีครับผมตอนเช้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
รีสอร์ทก็จะมีประมาณ 6 ห้องนะครับ
สวัสดี
คืนประมาณ 1,050 บาท อันนี้รวม VAT แล้วนะ ช่วงนี้ก็ช่วง
สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับของ โซซีรีสอร์ทนี่ผมจะพามาดู นี่ประมาณสัก 11 โมงแล้วครับ โอ้โห แดดกำลังดี โซซีรีสอร์ทก็จะมีห้องพัก 6 ห้องนะครับ 2 ท่านกำลังดีครับ กับถ้ามีลูกก็ 5-6 ขวบก็กำลังดีครับ เหมาะสำหรับ 2 ท่าน บรรยากาศดี แล้วก็มีสระน้ำนะครับไว้บริการสูงน่าจะประมาณสัก ผู้ใหญ่ก็ประมาณ 173 ก็ประมาณหน้าอก 100 สูง 175 ประมาณ ครึ่งอกพอดีครับ ก็พาบุตรหลานมาก็ต้อง เล่นด้วยกันนะครับ ปล่อยให้เด็กเล่นคนเดียวไม่ได้อันตราย ตอนนี้ก็จะอยู่ ตรงส่วนของหาดวอนนะครับ บางแสน ชลบุรี ขับรถมาไม่ไกลครับ1 ชั่วโมงถึงเลย โดยประมาณ 80 กิโล
ป๊า ป๊า ป๊าเราจะมาแรงแล้วไม่รู้ ฮะ เราเจอแมลงแล้วไม่รู้
นี่ครับห้องพัก
แมลงหัวมันเป็นสีเหลืองแล้วก็ตัวสีดำอะมะ ตัวใหญ่มาก ตัวอะไร
เตียงประมาณ6 ฟุตนะครับ ห้องน้ำส่วนเปียกส่วนแห้ง
นี่แหละปิดอ่ะ
ไม่แพงครับคืนหนึ่งประมาณ1,000 บาท 1,050 บาทรวมแวตแล้วนะครับ ช่วงนี้ช่วง low season ด้วย โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปที่ไหนก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปขอบคุณครับ สวัสดีครับก็หลังจากที่เราออกมาจากรีสอร์ทนะครับ เราก็จะมา พาทุกท่านมาพบกับร้านอาหารริมทะเลครับ ร้านป้าแอดซีฟู้ดนะครับ ถ้าใครขับมานี่ก็คือหาที่จอดยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังพอมีอยู่จะมี ป๋าคนรับรถคอย บริการให้นะครับ ครับ นี่บรรยากาศเราก็ สดๆริมเล เราจะออกไปยังไงล่ะคันนี้ ที่จอดรถไม่ลำบากนะครับ ต้องระวัง ดูบรรยากาศ ให้ดูมันหาที่จอดได้ปะ นี่ดูบรรยากาศครับร้านอาหารริมทะเล มันขับไปไหนวะเฟิร์นขับมาถูกปะเนี่ย ดูครับโอ้โห นี่น้ำใสๆเลยอ่ะ นี่เดินมาลูกเดี๋ยวตกน้ำ นะครับดูบรรยากาศ ขึ้นไปฝั่งรอแล้ว มันถูกแล้วป่ะเนี่ยคนละแอดป่ะเนี่ย มันมาแล้วครับ
หลังจากเราทานอาหารเสร็จเราก็มาเที่ยวชม พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำของม.บูรพานะครับ
ปลาทูน่าปลาทูน่า
หลังจากเที่ยวพิพิธภัณฑ์เสร็จเราก็เดินทางกลับบ้านกันแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ EP หน้านะครับ ขอบคุณมากครับ